เราจะทำพื้นที่นี้นะ ให้แล้วเสร็จตรงไหนควรจะเป็นป่าสงวนตรงไหนจะเป็นที่ทำกินแยกให้ชัดเจนซึ่งคงจะใช้เวลาพอสมควรแต่ไม่นานนะไม่นานเราจะเอาจังหวัดแพร่จะเอาอำเภอวังชิ้นเนี่ย เหมือนเป็น sandbox เป็น case study แต่ถ้าตรงนี้ทำเดินได้ตรงอื่นๆที่มีปัญหามันก็ง่ายขึ้นครับเห็นว่าทางอบตอบจเขายินดีที่จะสนับสนุนค่าสำรวจก็ต้องขอบพระคุณฝ่ายท้องถิ่นของของจังหวัดแพร่พร้อมกันทุกทุกหน่วยเลย ทั้งกรมที่ดินกรมที่ดินก็จ่ายเงินค่าเดินเองนะทุกอย่างเขาจ่ายเงินตั้งเจ้าหน้าที่มาทำเนี่ยเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย
นะครับเพราะตลอดระยะเวลาเนี่ยหลายสิบปีเนี่ย ท่านเก็บรักษาที่ดินนั้นไว้ตั้งแต่บรรพบุรุษการทำงานครั้งนี้ เกิดจากความร่วมมือนะครับโดยมีสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นหน่วยงานกลางมีกรมที่ดินมีกรมป่าไม้นะครับมีสปก.และมีผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับให้ความร่วมมือ
ตัวอย่างความสำเร็จของการจัดการเรื่องข้อมูลนะครับ ซึ่งนำไปสู่การแก้ปัญหาที่ดิน
เราได้รับเรื่องปุ๊บเนี่ยเรื่องของท่านดำเนินการทุกวันเลยครับจนถึงวันนี้แหละครับและเป็นเรื่องที่ทำได้เร็วที่สุด ก็คือเรื่องของที่ดินพี่น้องอำเภอวังชิ้นตำบลนาพูนอำเภอวังชิ้นนี่แหละครับโอกาสที่พี่น้องจะได้ที่ดินในวันข้างหน้าสูงมาก ทุกคน พยายามจะทำหน้าที่บูรณาการการทำงาน เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบลงพื้นที่จะอยู่กับพี่น้องประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับเขตคุ้มครอง ตรงไหนตรงไหนอะไรมันทับอะไรมันซ้อนอะไรที่พี่น้องอยู่มันอาจจะไม่ไม่ตรงกันบ้างแต่เขาจะชี้ให้ตรง
เพราะฉะนั้นทุกหน่วยงานพร้อมให้ความร่วมมือกับรัฐบาลเต็มที่ครับ ขอให้พี่น้องจังหวัดแพร่มั่นใจว่า รัฐบาลชุดนี้ช่วยเหลือท่าน
เอาปรบมือครับ โอเคขอบพระคุณ
คณะนี้มาแล้วไม่ได้กลับมือเปล่า ต้องไปรายงานทางท่านนายกรายงานทางท่านรองภูมิธรรมให้ทราบว่าเราเดินหน้าตรงนี้ท่านเลขานายกบอกว่าจะเอาที่นี่เป็นเคสตัวอย่าง เป็นเป็นตัวอย่างของประเทศไทยก็คืออำเภอวังชิ้นว่าเราเดินหน้าอย่างไรมันมีอีกหลายอำเภอหลายจังหวัดที่เป็นปัญหาแบบเดียวกันจะคืนสิทธิ์ให้พี่น้องประชาชนเหมือนที่ท่านนายกเศรษฐาแถลงว่าอะไรที่สร้างความเป็นธรรมให้พี่น้องประชาชนรัฐบาลนี้ทำ
คือประเด็นสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของความตั้งใจของคนในท้องถิ่น แล้วพี่น้องประชาชนที่มารับฟังเมื่อวานสองกลุ่มกลุ่มละหลายร้อย นะก็พึงพอใจอย่างยิ่งกับการที่เราใช้แนวทางใช้วิธีการนี้นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้รวมถึงเมื่อวานด้วยเนี่ยมันเกิดการ ทำงานร่วมกันที่เราใช้ศัพท์คำว่าบูรณาการการทำงาน มันเกิดการขับเคลื่อนงานเชิงนโยบายที่ที่จะทำให้ความสำเร็จของนโยบายของรัฐบาลเนี่ยเดินหน้าไปได้ แล้วเรามีความภูมิใจมากยิ่งขึ้นอีกว่าวังชิ้นเนี่ยเราได้รับความร่วมมือจาก ประชาชน ในฐานะที่ผมดูแลเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ยเราจะนำเรื่องนี้เสนอรัฐบาล เสนอคณะรัฐมนตรีทราบว่าวิธีการในการแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนวิธีการจัดการวางแผน ทุกอย่างเนี่ยมันจะเกิดความสำเร็จก็เนื่องจากว่าความร่วมมือของทุกประสานผมใช้คำว่าห้าประสานแล้วกัน ฝ่ายการเมือง ท้องถิ่น ฝ่ายประจำ พี่น้องประชาชน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ การมีส่วนร่วมของประชาชน
วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการบริหารจัดการพื้นที่ต่างหากเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ทำยังไงให้พื้นที่นั้นเนี่ยได้รับการพัฒนาในทิศทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่ไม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 ่ใช่ไปตรึงไว้แล้วมันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงนะไม่มีทางที่ป่าไม้จะไปทำได้ ไม่มีทางที่อุทยานจะไปคุมอยู่
ความจริงกำลังจะปรากฏ ความจริงที่บอกว่าท่านได้ครอบครองที่ดินในบริเวณนี้มากว่า เจ็ดสิบ ปี วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ท่านจะได้รับสิทธิ์นะครับ ตามที่ท่านปรารถนา แต่ขอเวลาอีกนิดนะครับ ต้องให้เจ้าหน้าที่ทำงาน
จับข้างบนไหมคะเอายังไง อันนี้คือนาพู นะคะ เนี่ยไอ้เส้นที่เราเห็น
นี่ คือการเริ่มต้นจะนิ่งแล้ว
จะนิ่งแล้วจะนิ่งแล้วใช่ไหม
เส้นที่เราเห็นสองวงเนี่ย เราจะรู้แล้วว่ามันควรจะอยู่ตรงไหน
มันควรจะคือคือตรงนี้สองเส้นมันไม่ตรงกัน
อ่า อ่าแล้วผอ.มณะเนี่ยกับทางทางทางที่ดินเนี่ยเขาก็จะเริ่มลงรายละเอียด
ใช่ เดี๋ยวก็ต้องคุยกัน
อืม
ก็จะเริ่มลงว่านอกจากสองจุดนี้แล้วอ่ะ
มันจะมีจุดไหน
จะมีจุดลำห้วยมีจุดอะไรอีก ที่เราต้องเอาพิกัดไปจับ
อันนี้ทั้งหมดสิบห้าวัน
ประมาณ
ประมาณ
ประมาณสิบห้าวัน
วงที่ปรากฏในแผนที่แผนที่ปีสองสี่แปดแปด
แผนที่ สี่แปดแปดวงสีดำ
ที่กันไว้อยู่แล้วอ่านี้เราก็เลยว่ามาจำลองว่าเออถ้ามัน
อ่า
แล้วก็ต้องมาทำวงรอบ เพื่อที่จะไปทำเป็นแผนที่ท้ายกฎหมาย
ซึ่ง ซึ่งโดยโดยกับเดี๋ยวมันต้องใช้กับกรมที่ดิน
ใช้กับ
เพราะว่าหลังจากออกเพิกถอนเนี่ยมันจะต้องมีการส่งต่อ มันข้อมูลมันต้องผมบอกมันต้องตรงกัน คือสองหน่วยเนี่ยรวมทั้งสปทต้องต้อง
ถ้า ถ้าสอง
ก็อยากจะเรียนว่าตอนนี้ในส่วนของเราเนี่ยเรามี ความตั้งใจที่จะแก้ไขกฎหมายป่าไม้หลายตอน อย่างเช่นในอย่างเช่นในกรณีเรื่องของการตั้งโรงงานแปรรูปไม้นะครับหรือโรงค้า ซึ่งโดยระเบียบแล้วต้องตั้งในที่ดินกรรมสิทธิ์เท่านั้น ตอนนี้เราเราพิจารณาแล้วว่าในจุดนี้ คุยกับทางสปทชแล้วบอกว่าตามที่รัฐบาลเนี่ยนะครับมีมติคณะรัฐมนตรีไปท่านอาจจะยังไม่ทราบเมื่อประมาณวันที่สิบสี่ นะครับพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนี่เองนะครับมีนโยบายที่จะต้องการให้เพิ่มมูลค่าที่ดินที่รัฐจัดให้ ซึ่งจำนวนนี้นะครับเรามีแนวทางวิธีการจะเพิ่มมูลค่าของที่ดิน สิ่งหนึ่งที่เราจะเพิ่มมูลค่าที่ดินก็คือความง่ายนะครับกับภาคธุรกิจที่จะเข้าไปบริหารจัดการ
นายกนายก
ท่านเชื่อไหมครับว่าจังหวัดแพร่เนี่ย เป็นจังหวัดที่มี โรงงานอุตสาหกรรมที่ได้รับใบอนุญาตเนี่ยเป็นรองกรุงเทพเท่านั้นมีแปดร้อยกว่าใบมีไม้สักซึ่งเป็นไม้มีค่านะครับแล้วเป็นไม้ที่มีคุณค่าของจังหวัดแพร่เนี่ยมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านต้น หนึ่งจุดห้า ล้านต้นนี่ไม่ได้ถือว่าน้อยเลยนะครับถ้าเทียบกับมูลค่าที่จะสร้างขึ้นในแต่ละปีที่จะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือรัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาเหล่านี้เราให้ความสำคัญของเรื่องที่ดินไม่เพียงแค่เรื่องกรรมสิทธิ์ไม่เพียงแค่เรื่องการให้สิทธิทำกินแต่เราให้ความสำคัญของเรื่องการใช้ประโยชน์ที่ดินโดยเฉพาะเรื่องของการสร้างมูลค่าของที่ดิน
คนที่ไม่ได้